สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ EP ที่ 103 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องใครอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ใครที่รอติดตามที่เค้กแบบจะปล่อยไพ่อะไรอย่างเงี้ยต่อเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นช่วงที่เค้กหยุดนะคะ ก็คือแบบวันศุกร์วันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเค้กยังไม่ได้เก็บตู้เลย <laughs> นะคะ มีหลายสำรับอยู่นะ น่าจะแบบ เกิน 10 นะคะ มาเดี๋ยวเค้กสับไพ่แป๊บนึงดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ถ้าเรื่องมันดูน่าสนใจเดี๋ยวเค้กทำ extended ให้นะคะ คนที่เป็น member ก็เข้าไปดูได้ปกตินะคะ วันนี้เค้กใช้ไพ่ Rider Waite ธรรมดานะ คือเค้กถามไพ่ว่าเค้กขอเรื่องที่มันแบบสนุกสนุกได้ไหมไม่เอาเรื่องเศร้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วไพ่ออกมาบอกเค้กว่า อยากฟังเรื่องที่มันเป็นเรื่องของคนไม่ชัดเจนอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยเค้กก็แบบไม่ได้อยากฟังเรื่องของคนไม่ชัดเจนแต่ว่าอยากฟังเรื่องอะไรที่มันสนุก ไม่ชัดเจนยังไงเนี่ยดู ไพ่เขาอยากเล่าเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน <laughs> ความสัมพันธ์ที่แบบว่าเหมือนคนคนนึงมีตัวเลือกอะค่ะ มีตัวเลือกอยู่แล้วก็ไม่ยอมเลือกสักทีอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ยอมเลือกสักทีว่าจะเลือกคนนั้นหรือคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะมาดูว่าเรื่องราวจะเป็น <laughs> ยังไงนะคะ ไม่เอาเรื่องเมื่อกี้ได้ไหมอยากได้เรื่องสนุกสนุก <laughs> มาเราตัดครึ่งหนึ่งนะคะ ดูสิว่าจะเป็นเรื่องราวประมาณไหนนะคะ จะเป็นเรื่องของใครก็ได้ เขาค่อนข้างเครียดในเรื่องของงาน อาจจะ ถูกลดเงินเดือน หรือตกงาน หรือหางานอยู่ รองานอะไรเงี้ยค่ะ เขาเครียดมากเลยแหละ หรือจริงๆได้งานแล้ว แต่เดินทางไปทำงานไม่ได้ หรืออะไรเงี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวคุณเนี่ย energy ตรงข้ามกับเขาเลย คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน เงิน ชีวิต สุขภาพ อะไรเงี้ยค่ะ คุณนอนหลับสบาย แต่เขาแบบนอนไม่หลับเลยตอนกลางคืน ตรงข้ามกันค่ะ energy ตรงข้ามกัน ตัวเขาอะ ชีวิตหยุดนิ่งอยู่กับที่มากๆ แบบ ไม่ไปหน้ามาหลังเลย ก็คือหยุดนิ่ง ไม่น่าล่ะเขาถึงเครียดขนาดนี้ หยุดนิ่งหมายถึงเงินในบัญชีก็หยุดนิ่งด้วย ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณยุ่งตลอด คุณทำงานตลอด คุณหาอะไรทำตลอดอะค่ะ คุณแทบจะไม่ว่างเลย ไม่มีเวลาว่างเลย เพราะว่าคุณไม่อยาก หยุดนิ่ง เพราะเดี๋ยว มันอาจจะลำบากเรื่องเงิน คุณก็เลยคิดว่า เดี๋ยวทำงาน ถ้ามีงานอะไรทำ คุณก็ทำอะไรอย่างเงี้ย คือคุณไม่หยุดเลยอะค่ะ ก็คือคุณแบบ เหนื่อยก็อ้าวทนกัดฟันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า อย่างน้อยมีงานก็มีเงินเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณสองคนไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ ตอนนี้ เพราะว่าเขาอะไม่คุย คุยน้อยมากนะคะ มันไม่ถึงกับขั้นว่าบล็อกหรือตัดขาดกันนะ แต่คุยน้อยมาก เพราะว่าเขาเนี่ย คิดแต่เรื่องของตัวเองอยู่ตอนเนี้ย เขาแทบจะไม่คุยกับคุณเลยอะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตเขามีปัญหาอะไรอยู่ตอนเนี้ย คุณยังมองว่าเขาก็คงเหมือนเดิม ยังมีงาน มีเงิน หรือมีเงินเก็บ หรือมีครอบครัวที่ดีอยู่ หมายถึงว่าครอบครัวคือครอบครัวเขาอะค่ะ ไม่ใช่ว่าแบบเขามีแฟนหรืออะไรนะ แต่หมายถึงว่าครอบครัวพ่อแม่เขาหรืออะไรเงี้ย เพราะคุณมองว่าเขาอะ คุณไม่รู้ปัญหาชีวิตเขาเลยอะค่ะ เพราะคุณคุยกันน้อยมาก และเหมือนเขาไม่ยอมบอกเรื่องราวเหล่านี้กับคุณด้วย ว่าเขากำลังมีปัญหาเรื่องงานอยู่ หรือตกงานแล้ว หรืออะไรเงี้ย เขามองว่าเวลาเนี้ยมันไม่ใช่เวลาที่เขาจะมาสานสัมพันธ์กับคุณ แต่เขารู้สึกนะว่าระหว่างคุณกับเขามันมี connection มีอะไรบางอย่างที่ผูกพันกันอยู่ แต่เขารู้สึกว่าเขาด้อยค่า รู้สึกว่าตอนเนี้ยไม่ใช่เวลา ที่เขาจะมา พูดคุยหรือว่าสานสัมพันธ์กับคุณ เพราะชีวิตคุณกำลังไปข้างหน้ากำลังได้ดีเลยตอนเนี้ย แต่ว่าเขาหยุดอยู่กับที่อะค่ะ แล้วพอเขาไม่ค่อยตอบ ไม่ค่อยคุย คุณก็เข้าใจว่า เขาคง ยุ่งวุ่นวายกับงานไม่ว่าง คุณก็เลยไม่ค่อยอยากจะกวนเขา หรืออยากจะชวนคุยอะไรเท่าไหร่ เพราะคุณเองก็ยุ่ง ใช่ คุณไม่รู้เลยอะว่าเขากำลังเจออะไรอยู่ คนคนนี้ คือถ้าคุณรู้จักเขาแต่ไม่ได้รู้จักเขาในทุกๆมุม ตอนนี้ค่ะ ชีวิตเขากำลังได้รับผลกรรมจากสิ่งที่เขาทำ ไม่ว่าเขาจะทำใครก็ตาม คนรักเก่าเขา เพื่อนที่ทำงาน ใครก็ตาม คือ สิ่งที่เขาทำอะ ไม่ว่าดีหรือไม่ดี เขากำลังได้รับผลกรรมเหล่านั้น และคุณไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง คุณรู้เรื่องเขาน้อยมาก คุณได้แต่สงสัยว่า คุยกันมาขนาดเนี้ย เขาไม่คิดจะเริ่มต้นหรือว่าพัฒนาอะไรกับคุณเลยเหรอ คุณต้องรอเขาไปถึงเมื่อไหร่ หรือว่าจริงๆเขาไม่ได้มีใจให้คุณ คุณรู้เรื่องส่วนตัวหรือรู้เรื่องลึกๆของเขาอะน้อยมากจริงๆ คนคนนี้กำลังเจอกับอะไรอยู่เยอะมากเลยค่ะตอนนี้ เค้กรู้สึกว่า เขานะ เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย ทำไมถึงทำดีแล้วไม่ได้ดี อย่างเงี้ยค่ะ ทำไมเขาทำดีแล้วเขาถึงไม่ได้ผลลัพธ์หรือว่าการตอบแทนที่ดี ทำไม ตอนนี้ชีวิตเขาถึงต้องอยู่ใน สภาวะ แบบนี้ เขา อย่างที่เค้กบอกว่าคุณรู้เรื่องเขาน้อยมาก มันอาจจะหมายรวมถึงเค้กไม่รู้ด้วยก็ได้ ในขณะที่เค้กอ่านไพ่เนี่ย ที่เค้กบอกว่าชีวิตเขากำลังเจออะไรทำไมอยู่เนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนที่เขาเจอกับคุณ แล้วคุยกับคุณอะ เขายังไม่เลิกกับแฟนเขา เขายังไม่เลิกกับคนรักของเขา ตอนที่เขาเจอคุณ แล้วเขาก็ให้คุณเป็นคนในความลับ โดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณไม่รู้เลย เขาอาจจะบอกคุณว่าเลิกกันแล้ว ไม่ได้กลับไปคืนดีด้วย แล้วไม่น่าจะคืนดีได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนครั้งแรกๆที่คุณรู้จักกันอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ แต่คุณไม่รู้ ว่าเขายังไม่เลิกกัน คราวนี้เนี่ย เขาเรียกอะไรนะ กรรม หรือว่าสิ่งที่เขาทำตอนนั้นนะ ที่เขานอกใจแฟนแล้วเขามาคุยกับคุณอะ ทำให้ชีวิตเขาแย่ในตอนนี้ ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้คบกับแฟนคนนั้นแล้วนะคะ แต่เขาต้องชดใช้สิ่งที่ คือคนที่โกหกเนี่ย ใช่เขาโกหกคุณ แต่คุณไม่รู้ ตอนนั้นน่ะเนาะ แต่เขาอะรู้อยู่แก่ใจ มันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ย มาเริ่มต้น คบหา เริ่มต้นใหม่ หรือว่าสร้างครอบครัวกับคุณ ไม่ได้ ยังไม่ได้ใช้คำนี้ดีกว่า ยังไม่ได้ เพราะเขาต้องได้รับกรรมของเขาก่อน เขาทำให้ผู้หญิงอีกคนนึง หรือคนรักของเขาเนี่ยเสียใจ โดยเฉพาะตัวเขาเองอะเอาจริงๆเขารู้สึกเสียใจนะ กับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาไม่ได้อยาก นอกใจแฟน แต่เขาชอบคุณ แล้วความรู้สึกที่มี มันเหมือนเขาเจอคุณแล้วความรู้สึกที่มีต่อแฟนเขาอะค่ะ มันเปลี่ยนไป แล้วเขาก็เลือกคุณด้วย มันเลยทำให้เขาต้องอยู่ในสภาวะที่ ต้องรับกรรมกับสิ่งที่ตัวเองทำอะ คุณไม่ได้คุยกับเขาเลยอะค่ะ คุยน้อยมากอะ เรื่องราวมันเหมือนกับไพ่อะอยากเล่าแต่เรื่องของเขาไม่ค่อยพูดถึงคุณเท่าไหร่เลยอะ แค่คิดว่าคุณเคยถามเขานะ เรื่องคนเก่าของเขาเนี่ย อาจจะถาม2ครั้งหรือ3ครั้งไม่เกินเนี้ยค่ะ เพราะเหมือนคุณเองก็ไม่ได้อยากพูดถึงเท่าไหร่ เขาต้องพูดอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งอะ เรื่องดราม่าหรืออะไรเงี้ย ที่แบบว่า เล่าแล้วจะทำให้คุณเข้าใจว่าเขาจะไม่กลับไปคืนดีคนเก่าแน่ๆ ไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องแย่แค่ไหนในชีวิตเนี่ย เขาไม่ปล่อยคุณไปนะคะ ต่อให้เขาจะกลับมาพัฒนาช้าจะตอนเขาคิดเสมอเลยว่าคุณคือคนของเขา และที่เขาต้องเผชิญกับความทุกข์ที่เขาต้องเจอเรื่อง แย่ๆอยู่ตอนนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขาอะมีใจให้คุณแล้วเขาก็ ยอมรับความจริงยอมรับผลกรรมของตัวเองอยู่ที่ทำกับแฟนเก่าอะไรเงี้ยแบบ นอกใจโดยที่แฟนเก่าเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเหมือนกับเขาเลือกเดินมาทางนี้แล้วอะ เขากำลังได้รับกรรมกับเขาอยู่เขาได้แต่หวังว่าความทุกข์เหล่านี้มันจะหายไปเขาจะได้มาเริ่มต้นกับคุณสักที ในขณะที่ตัวคุณอะไพ่คุณกลับหัวค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคุณทำอะไรไม่ได้ ในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับชีวิตด้านอื่นๆส่วนอื่นๆของคุณมัน move ไปข้างหน้าเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเงี้ยค่ะดีหมดเลยสุขภาพก็ดีแต่ความรักอะเหมือนหัวใจคุณมันถูกล็อกดาวน์แล้วหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนอะค่ะ ทำอะไรไม่ได้ด้วย เขาพยายามมากเลยนะ เขาพยายามที่จะเอาชนะอุปสรรค พยายามที่จะ จัดการเรื่องคนเก่าหรืออะไรเงี้ยให้มันเรียบร้อยทุกสิ่งอย่าง เฮ้ยตอนนี้ตัวเลขบน ทีวีเค้กอะ เป็นเลข1221แล้วก็2112คือมันเป็นเลข12211211อย่างเงี้ยค่ะ คือตัวเขาพยายามมาก ที่จะเคลียร์ปัญหาในชีวิตตัวเอง พยายามที่จะทำให้งานกลับมาเหมือนเดิม พยายามให้ทุกอย่างกลับมาดีเหมือนเดิมอะค่ะ ชีวิตส่วนตัว เพื่อที่เขาจะได้ move ไปข้างหน้ากับคุณ แต่เขากำลังได้รับสิ่งที่เขาทำอยู่อะ เขาเสียเงินให้กับคนรักเก่าของเขาไปเยอะมากเลยอะ เคไม่รู้ว่าเพราะอะไร คุณน่ะชัดเจนมากเลยนะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา สิ่งที่ไม่ชัดเจนอยู่ตอนนี้ก็คือเขานั่นแหละไม่ได้ชัดเจนกับคุณ เหมือนคุณก็รออยู่ว่าเขาจะทำอะไรต่อไปไหมเพราะคุณทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย คุณก็เลยหันเหตัวเองไปสนใจเรื่องงานเรื่องอะไรของคุณไปอะไรเงี้ยค่ะ อ๋อโอเค หลังจากที่เขา ผ่านพ้นอุปสรรคหรือว่าช่วงเวลาช่วงชีวิตช่วงนี้ไปได้เนี่ย ทุกอย่างจะจบ เขาเรียกอะไรนะ วงจรกรรมของเขาที่เกิดระหว่างคุณกับคนรักเก่าของเขาด้วยเนี่ย มันจะจบ พอมันจบแล้วเนี่ย เขาจะได้มาเริ่มใหม่กับคุณ แต่ พอเขาจะมาเริ่มจริงๆ คุณกลับตั้งดาบใส่เขา ในเชิงที่ว่า แล้วที่ผ่านมา ที่ฉันรอแบบรอนานคุณรอเขานานมาก บางคนเกือบปี 8 เดือนนะคะ 8 เดือนกว่าๆ 6-7 เดือน บางคนเป็นปีๆ แล้วพอเขาจะกลับเข้ามาคุยแบบ ละลายพฤติกรรมกันแบบไม่ได้คุยกันนานหรือคุยกันน้อยทำให้ทุกอย่างมันค่อยๆกลับมาสนิทกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่า ต้องการอะไรอะ จะมาชัดเจนแล้วเหรอ หรืออะไร หรือ ทำไมถึงรอบนี้ถึงมาพูดอย่างนี้ ถ้ามาดีแบบนี้แล้วจะหายไปอีกไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่ไว้ใจ คุณไม่ไว้ใจเขา คุณไม่ไว้ใจเขา เพราะเขาไม่เคยแสดงออกเรื่องความรู้สึก ไม่เคยชัดเจนกับคุณเลย เขาไม่เคยพาคุณไปเปิดตัวหรือว่า เครู้สึกว่าเขาอาจจะใช้วิธี ปั่นหัวหรือว่าปลุกปั้นความคิดคุณที่ว่า ให้ความสัมพันธ์น่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ต้องไปบอกใคร ไม่ต้องไปอะไรเงี้ย เพื่อให้เก็บเป็นความลับอะ เพราะอะไร เพราะเขามีตอนแรกๆอะ เพราะเขามีอีกคนหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยค่ะ จะได้ไม่ต้องเปิดเผย คราวนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าคุณรู้สึกว่า ก็ถ้ารักแล้วมันต้องซ่อน มันเปิดเผยไม่ได้ ไม่เคยบอกรัก ไม่เคยอะไรเลยเนี่ย ไม่เคยให้ความมั่นคงอะไร ไม่เคยให้ความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้เลย แล้วตอนนี้กลับมาทำไม อะไรเงี้ย คุณไม่ค่อยโอเค เขาจะให้เหตุผลว่าเขาไปจัดการเรื่องงาน แล้วก็เรื่องเงินมา ตอนนี้งานลงตัวแล้ว มาเริ่มต้นกันได้ไหม ขอโอกาส เค้กบอกเลยนะว่าคนเนี้ยมีผลต่อใจคุณมาก ต่อให้คุณโกรธเขาหรือพูดไม่ดีกับเขายังไงอะค่ะ สุดท้ายใจคุณก็ยังแบบ อยู่ในกำมือเขาอยู่ดี คุณก็ยังรักเขาอยู่ดี และแน่นอน ลึกๆคุณรอเขาเสมอมา พอเขากลับมาเนี่ยมาง้อด้วยนิดๆหน่อยๆ หรือแบบมาบอกแพลนว่าเดี๋ยวต่อไปความสัมพันธ์ของเราจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะ คุณก็โอเคแล้ว <laughs> คุณก็แบบ ก็ดีด้วย ก็คืนดีนะคะ เนี่ย เขาก็จะบอกแหละว่าให้คุณแบบเป็นที่หนึ่งนะ จริงๆเขารู้สึกยังไงกับคุณแบบนั้นแบบนี้มาตลอด เขาจะพูดกระทำให้เห็นด้วยคราวเนี้ย แต่คุณจะรู้สึก คุณจะเสียใจอะ มันเป็นเสียใจในที่นี้มันเป็นเสียใจในเชิงที่ว่า เวลาเนี้ยที่เขากลับมาทำดีเนี่ย อะไรอะไรมันดูง่ายไปหมดเลยอะ มันดู easy มันดูง่าย แต่ในช่วงเวลาที่เขาหายไปไม่ค่อยคุยกับคุณ ปล่อยให้คุณแบบคิดถึงเขาและตั้งคำถามอยู่คนเดียวว่าความสัมพันธ์นี้มันคืออะไร เขารู้สึกยังไงกันแน่ มันทุกข์นะ แล้วคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาฉันทั้งร้องไห้ทั้งเสียใจ แล้วฉันรอ แล้วคุณรู้สึกมันไม่ยุติธรรมกับตัวเอง คุณก็เลยแบบ เขาเรียกอะไรนะ ร้องไห้ด้วยความอัดอั้นตันใจอะ คือถามว่าดีใจไหมที่วันนี้ได้มีความสุขกับคนที่รัก ดีใจ มีความสุขแหละ แต่พอนึกย้อนกลับไปแล้วก็แบบเราผ่านจุดจุดหนึ่งที่เราร้องไห้เสียใจเพราะเราไม่เคยได้ความชัดเจนจากคนคนนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นคล้ายๆ energy การนึกถึงเรื่องเก่าๆของตัวเองกับเขาอะไรเงี้ย เขาเองก็เสียใจนะ ไม่ใช่ไม่เสียใจ เครู้สึกว่ามันจะมีบางจังหวะในชีวิตที่เขารู้สึกว่าถ้าเขาตัดคุณไปปล่อยคุณไปอ่ะมันอาจจะดีต่อตัวคุณมากกว่าดีกับเขามากกว่าก็ได้แต่ทำไม่ได้นะคะ passion ที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันเยอะมาก แค่เขาคิดว่าคุณจะไปมีคนอื่นอะไปเป็นของคนอื่นไปเป็นแฟนคนอื่นคนรักคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ไม่ได้แล้วนะคะทำไม่ได้ เขาต้อง รีบกลับมาดึงคุณกลับมาไว้กับเขาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เขาจะไม่ปล่อยคุณไป คนคนนี้จะมีการสืบส่องเรื่องของคุณตลอดเวลา คุณมีเพื่อนกี่คน มีใครมาคอมเมนต์รูปคุณบ้างหรืออะไรเงี้ยค่ะคุณไปไหนกับใครอะไรเงี้ย เขาส่องหมดเลยนะ ไม่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดเนี่ยรู้เยอะรู้ดี ขี้หวง คือตัวเอง <laughs> อยากพูด เขาจะให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะเปลี่ยนหลายๆอย่างเพื่อคุณนะคะ แล้วคุณก็จะแฮปปี้มาก ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้กับเขา แต่ อย่าลืมว่าคนคนนี้ มีชนักติดหลัง เขาเคยทำเรื่องอะไรลับหลังคุณไว้ สิ่งที่เขาไม่เคยพูดไม่เคยบอก คือเขาไม่ได้นอกใจหรอกในระหว่างที่คบกันแล้วอะค่ะ แต่เขาเคย ไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดอะเข้าใจไหมแล้วคุณไม่รู้เรื่องนั้นมาก่อนอะ แล้วถามว่าคุณมีสงสัยไหมมี ระแคะระคายไหมมี มันก็เลยเป็นการเคลือบแคลงใจพอเคลือบแคลงใจปุ๊บเขาจะเริ่มแบบ แพนิคระแวงแล้วว่าคุณจะไป รู้เรื่องเก่าๆหรือเปล่าว่าตอนนั้นเขาไม่ได้เลิกกับคนนั้นจริงๆแล้วเขาแบบ โกหกคุณในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะณตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นนะเขาชอบคุณมากจริงๆแต่เขายังไม่ได้เลิกกับอีกคนไง ใบสุดท้าย เค้กดีใจที่มันกลับหัวนะคะก็ ต่อให้คุณเคลือบแคลงใจอะสุดท้ายเค้กมองว่า เขาจะมีวิธี พูดความจริงกับคุณนั่นแหละแต่ เขาจะไม่ได้เล่าทั้งหมดหรอก เพราะเขารู้ ว่าเขาสามารถเล่าแค่2ก็ได้ถ้าเขาเล่าทั้งหมด7เนี่ย เรียบร้อยน็อกดาวน์ความสัมพันธ์ไปเลยคุณไม่มีทางให้อภัยเขาได้ถ้าเขาเล่า ทั้งหมด เขาจำเป็นที่จะต้องเล่าแค่บางส่วน เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ได้ไปต่อเพราะเขารักคุณและคุณเองก็รักเขา อันนี้เค้กบอกเลยนะคนที่ดูอยู่ ไม่ต้องไปพยายามค้นหาว่ามันคืออะไร เรื่องบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องรู้นะคะถ้ารู้แล้วทุกข์ก็อย่าดีกว่า ถ้าตอนนี้มันดีแล้วเนี่ย แล้วก็อันนี้เค้กแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่ชอบดูดวง แล้วหมอดูทัก หมอดูไหนก็ช่างอะหมอดูคนไหนก็ตามอะไรเงี้ย ทักว่าแฟนไม่ดี หรือจะเลิกกับแฟนหรือนั่นหรือนี่ หรือแฟนมีคนอื่นเงี้ย อย่าบ้าจี้ไปทะเลาะกับแฟน หมอดูก็คือหมอดู คุณรู้จักแฟนตัวเอง ดีกว่าหมอดูแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าดูดวงเราเอาไปทะเลาะ มัน คิดจะบอกว่าอะไรดี ถ้าคบกันก็ให้เกียรติกันและกัน ถ้าวันหนึ่งเขาทำอะไรไม่ดีทำลับหลังจริงๆ ความลับมันไม่มีในโลกมันจะถูกเปิดเผย เดี๋ยวคุณก็ได้รู้ อย่าใจร้อนและอย่าแพนิคแบบที่ว่า เฮ้ยไปดูหมอมาหมอคนนี้แม่นมาก เขาทายว่าแบบแฟนเรามีคนอื่น จะไปค้นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วไปชวนหาเรื่องทะเลาะอะไรเงี้ย มันมีนะ คนที่เป็นแบบนี้เราเลิกกันจริง ๆ อะไรเงี้ย แล้วเค้กก็รู้สึกว่า <sighs> เค้ก <laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เตือนไว้นะคะ ว่าให้มีสติ ดูดวงก็ดูได้ ขำๆ ดูเป็น guideline อะไรเงี้ย ขอให้มีสตินิดนึงนะคะ อย่าเชื่อจน มันมีบางคู่ที่แบบหมอดูทายว่าไม่ใช่คู่ แฟนไม่ได้รักจริงๆ เดี๋ยวนอกใจนั่นนี่ ปัจจุบันแต่งงานมีลูกรักกันดีอะไรเงี้ย ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสตินะคะ สตินะคะ ท่องไว้นะ โอเคไพ่หมดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ถ่ายตอนกลางวัน ก็น่าจะได้เห็นหน้าไพ่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย